ร้องเพลงน่าจะเพราะพอสมควรแหละ
แววตานี่ได้น่าจะมาเป็นนางเอกเรื่องใหม่เรื่อง
ร้องพี่เบิร์ดนะ
นี่เป็นนะเนี่ยนี่
ใหม่
ส่วนฉันคนนี้ก็
เป็นเลย
อ่า
มีความจริงที่เก็บไว้
<laughs> เออใหม่มันก็ใหญ่ไป
เป็นคนธรรมดา
บางที
ขยี้ใหม่ด้วยนะพี่
เดี๋ยวไว้
โอ้ ไม่เปียกๆ
น้ำลายมันเยอะมาก
บอกไว้ที่ดิวไว้เนี่ยยังไงเนี่ย
สวัสดีค่ะคุณคุณ
อ้าวสวัสดีค่ะป้า
เอ้าป้าสวัสดี
อ้าวโอ้โหหายไปนานคิดถึงจังเลย
ท้วมแหม ลมอะไรหอบมาคะเนี่ยหุยแล้วถืออะไรมาเยอะมาเดี๋ยวเพื่อนช่วย
หลงคิดถึงจ้า
โอ้ไม่ต้องเลยครับโอ้คุณเพื่อนครับไม่ต้องเดี๋ยวผมจัดการเองครับเรื่องแบบนี้ครับเพราะว่าเดี๋ยวมือเล็กๆจะหยาบกระด้างซักเสียหมดนะครับผม
ไม่ต้องครับคุณเพื่อนไอตีหน้าจืดหลบไปเลยนะคุณเพื่อนครับเดี๋ยวผมดูแลเองครับให้เพื่อนช่วยเพื่อนนะครับ
ไม่ได้เลยนะลูกพี่ทั้งสองคนเนี่ย
ตบกระบาลเลยเหรอ
ไหนบอกว่าพี่จะไม่จีบจะไม่ชอบไง
ตบกระบาลเลยเหรอตบกระบาลกันเลยเหรอครับทุกที่เลย
พอกันได้แล้วค่ะพวกคุณ นี่ป้าน่ะยังมีอีกตะกร้าหนึ่งนะให้ไปช่วยหิ้วให้หน่อย
โอ้เดี๋ยวผมจัดการเองครับ
โอ้ยดีมากน่ารักจริงๆเลยอ่ะ
ถือว่ายังไงวะเนี่ย
คุณป้าครับคุณป้าห่อของห่อข้าวห่อของมาเยอะขนาดนี้คุณป้ามาลูกพี่เขาทำไมครับเนี่ยนี่ดูแล้วหนักด้วยนะครับเนี่ยคุณป้า
อ๋อคุณป้ามาแก้ขุนโบน
ชุมบอน
ชมพู
ชุมบอน
อ๋อชุมพร
คุณป้าเป็นคนใต้คุณป้าเป็นคนรักธรรมชาติเดินทางมาจากใต้มาใกล้มากรุงเทพคุณป้ามาทำไมอะครับคุณป้ามีธุระปะป้างอะไรล่ะมันพืชเหล่าลาว
ไม่ได้เลย ระวังออกไปข้างนอกนะครับระวังตอนฝนตกอย่าออกไป
ทำไมครับ
ผัดพึ่ง
ทองแดง
อ๋อพูดทองแดงป้าจะพาเรา
เออว่าแต่ป้าท้วมมาทำอะไรที่กรุงเทพคะ
น่ากินทั้งนั้น
ไม่พูดสักที ป้ามางานแต่งลูกเพื่อนนะคะ
แต่งลูกเพื่อน
มากันเต็มคันรถตู้เลยนะคะ
จ้า นี่มันคนหรือหนอนบุ้งครับเนี่ย มาสักคันเต็มรถเลย
โอ้ถ้าหนอนบุ้งมันมาแล้วมันจะคันใช่ไหมครับถ้าคันปุ๊บไปอาบน้ำ
ใช่ครับ
เล่นมุกอะไรไม่สร้างสรรค์ไม่เหมือนรุ่นพี่เลยนะครับแต่คุณป้าครับมางานแต่งเพื่อนลูกสาวเนี่ยมีสาวๆสวยๆสดๆจริงๆให้ผมสักคนสองคนไหมครับเอาไว้ประดับ
เต็มคันรถ ไม่ใช่คันเต็มรถ แสดงความห่วงใจ
สวย
เออ ก็มีอยู่ค่ะแต่ว่ามันยังพูดไม่จบเลยนะคะ
ก็มี
เมียครับ ไปแล้วงานแต่ง
เออนี่
เซ็ตโจน
ว่าแต่ลุงหนูไปไหน
ไปทักคนอื่นเลยทักแต่
มาตั้งใจมาจากยุงพรแล้วบอกว่าคิดถึงพวกเราเนี่ยเอากล้องมาฝาก
หน้าตานี่แดงไปหมดเลย
มาห้าลุงฮือ
อย่าลืมนะครับอย่าออกไปข้างนอกนะครับ
จะเจอสาวสวย
ไม่ใช่เดี๋ยวฝนตกแล้วทองแดงฟ้าผ่าเปี้ยง
บื้อไม่บื้อมาลุงฮือแน่นอนเลย
มาหาทุกคนเลยค่ะ
แม่นั่งลุงมาลุงฮือลุงฮือลุงฮือ
เอาแล้วแต่
ตกใจเลยตกใจ
แกจังเลย
เดี๋ยวไปไงมาไงเนี่ยแล้วลมอะไรหอบแกมาที่เนี่ยฮะ
ก็ลมพายุ depression แห่งความรักครับลุงหือเนี่ยหอบคุณป้ามาจากปากใต้ครับมาอยู่ณที่แห่งนี้เลยนะครับลุงหือ
เอามาหาลุงหือเจ้าเสน่ห์ไงครับ
ไม่ได้เลยไม่ได้เลยอยู่มาดเข้มโน่นนี้หล่อมาเลย
ฟ้าหล่อ
แรงเนี่ยแรงเนี่ยแซวไม่เลือกเท่าคนเท่าคนแก่ก็ยังแซวปากไม่ดีนิสัยก็ยังไม่ดีอีกเจอนักเลงเก่า
ใจเย็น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 
ช่างเด็กก็เถอะ
อะไรกัน
ฉันน่ะมีเรื่องสำคัญที่จะคุยกับแกอยู่นะ รับด้วย
แล้วเรื่องอะไรอ่ะสำคัญมากแล้วความลับอ่ะ แกหา
เฮ้ยเรารับกันดิ
แต่ว่ารับมันก็รับมันนะแต่ว่าเปิดเผยแล้วมันก็เปิดเผยได้ฉันน่ะอยากจะเปิดตรงนี้ด้วย
รักต้องเปิดเพราะว่ามันแน่นอกหรือเปล่า
เราเถอะนะเล่ามาฟัง
คือบำเหน็จชราภาพที่ฉันเบิกไปเมื่อต้นปีนี้ไง มัน
อะไรคุณป้ามันใช้ไม่ได้มันเบิกไม่ได้หรือมันไม่ได้ใช้หรือมันใช้ไม่หมดหรือมันยังไงครับคุณป้า
มีอะไรให้เพื่อนช่วยได้ไหมคะ
คือพวกคุณจะฟังได้ราคาเรื่องมันเยอะ
เรื่องยาวเรื่องยาวจริงครับป้า
เล่ามาเลยครับตั้งใจฟัง
ยาวจริงครับเรื่องของป้าล่ะ
ฟังนะไป
แต่เดี๋ยวก่อนนะคุณป้าเนี่ยที่คุณป้าเอามาเนี่ยมันไม่ได้เลยนะเนี่ยคุณป้าเอาของไม่ผมทำไมเนี่ย
ไม่ ไม่คุณป้าเอานี่มาให้คุณม้าไอ้คุณหมัดเพราะคุณหมัดเนี่ยจะได้เป็นสับปะรดก่อนถือไปทำอะไรไม่นั่นเลยก็เนี่ยสตอ
เนี่ยไม่ได้เลยผมเห็นแล้วผมขัดตามากเลยเนี่ยเอาสตรอเบอรี่ไม่สุกไหมเราผมทำไมเนี่ยฮะไม่ได้กินยังไงเขียวๆอย่างนี้เนี่ย
สตอเฉยๆไม่มีเบอร์รี่
หยุดหยุดหยุดอย่าเล่นมุกกับคนอย่างผมผมเป็นคนอย่างนี้
คนอะไร
เฟี้ยวเงาะ
โถถ้าคุณเล่นกันขนาดนี้เนี่ยโถ มะง่วงเลย
เพื่อนไปห้องน้ำเนี่ยทานเร็วทานเยอะๆนะคะ
อร่อยมากครับป้าผลไม้จากจันทบุรีเนี่ย
เอ้ย
ร้อน
อร่อยทั้งนั้นเลย
รับจ็อบสอง
สละนี่ก็หวานนะ
เฮงๆนะคะสวัสดีจ้าทุกคน
โอ้โหสวัสดีค่ะ สวัสดีลูกสวัสดีค่ะ
เจอตาหูตาแล้วสวยขึ้นนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
แล้วเป็นไงคะได้ข่าวว่าเอาเงินไปใช้หนี้ให้ลูกเรียบร้อยเนาะ
ใช้หมดแล้วหมดทุกบาททุกสตางค์เลยนะเงินที่ได้บำเหน็จไปจากประกันสังคมนี่แหละ
เล่นหวยหมดทุกบาททุกสตางค์
ก็มีเงินไว้ใช้หนี้ไงคะดีแล้วค่ะป้ามาเหนื่อยๆเดี๋ยวเอาน้ำเย็นแล้วกันเนาะเดี๋ยวหนูไปเอาให้
โอ้ยขอบคุณมากนะจ๊ะคนสวย จ้า
หอมอร่อยนะป้า
เห็นไหมมาตั้งใจ
แต่ไม่ผมหน่อยนะคุณป้า
อร่อยนะ
เขาไม่ให้กินเม็ดเขาไม่ให้กินเม็ด
เอาเหรอ
นี่ค่ะขยะ
กันหนาเนี่ยนี่มันหน้าฝนหรือหน้าร้อนคะ ทีหลังนะคะ ช่วยเคลียร์คุณเพื่อนด้วยนะคะเรื่องการส่งเอกสารนะคะ
ฮะมันมีปัญหาอะไรครับเรื่องการส่งเอกสาร แล้วตอนเช้าเนี่ยคุณเนี่ยไปส่งเรียบร้อยแล้วดีหรือยังครับ
เรียบร้อยค่ะ แต่ว่าช่วยจัดแจงในเรื่องของเส้นทางให้หน่อยนะคะ เช้าเส้นหนึ่ง บ่ายเส้นหนึ่ง สับสนไปหมดแล้วนะคะ
แหม่เจ๊ผิวว่านะเรื่องเส้นทางเจ๊ต้องจัดเองแหละ ถ้าเจ๊ไม่แวะวนกินนู่นกินนี่นะป่านนี้กลับทะลุกรุงเทพไปแล้ว
เช้าเส้นเล็กบ่ายเส้นใหญ่พอกลางวันพูดเป็นเส้นหมี่ แวะอีกหน่อยนึงก็ไป เส้นหมี่เกี๊ยวอะไรก็เต็มไปหมดเลย
ครับเที่ยงคืนก็เป็นเส้นเซี่ยงไฮ้
ดูผมสิ
เอาพอพอพอเลยอุ้ยเถียงกันอยู่ได้เจอกันก็กัดกันตลอดนี่ถามหน่อยเถอะชาติที่แล้วนี่พวกแกเป็นหมาวัดกันหรือไงฮะ
ชาติก่อนเราเคยร่วมเคียงเด็ดดอกไม้รวมตอน
เฮ้ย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 
ไหนว่าเหนื่อยไปนั่งพักไปกินน้ำกินข้าวก่อนไป
เฮ้ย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 
โอ้ย
ใครบวชวะใครบวชวะบวชเดอะไวท์นะครับเนี่ยใช้ได้เลย
สวัสดีค่ะ
หนูชื่อเอรี่นะคะ นี่คุณป้าเป็นแม่ของคุณแม่เจเทียนเหรอคะ
ไม่ใช่
โอ้ยไม่ใช่หรอกค่ะ คือว่าป้าน่ะเป็นแม่บ้านมาก่อนที่นี่ แล้วตอนนี้เกษียณแล้ว แล้วก็กลับไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะ แล้ว เอาผลไม้มาฝากให้กินสิคะ อร่อยมากเลยมาเลยอ่ะเอามาฝากอร่อยมาก
เต็มเลย
เดี๋ยวค่อยๆกินจ้ะค่อยๆกินค่อยๆกิน
กินด้วยเลยแล้วกันนะคะ
จ้ะ
ของฟรีของฟรี
นี่นะคะ เมื่อกี้หนูไปส่งเอกสารที่บริษัทคุณต่อมาค่ะเขาคุยเรื่องกันค่าบำเหน็จบำนาญกับประกันสังคมนะคะ เขาสามารถเลือกกันได้ด้วยเหรอคะ
อ๋อ ก็ประกันสังคมเนี่ยนะคะ จะดูจากระยะเวลาที่เราส่งเงินสมทบนะคะ
ใช่ แล้วก็มีคุณสมบัตินะมีอยู่ 2 ข้อด้วยกันนะ ข้อแรกเลยก็ต้องเป็นผู้ที่มีอายุ 55 ปีเต็มจ้ะ แล้วก็ข้อ2เนี่ยนะต้องเป็นผู้ที่สิ้นสุดจากการเป็นผู้ประกันตนจ้ะ
สิ้นสุดจากการเป็นผู้ประกันตนนี่หมายความว่าไงครับเจ๊โดนไล่ออก ลาออก ลาพักร้อน
สิ้นสุดกัน
หรือยังไงครับพี่
นั่นแหละ
ชาตินี้ชาติหน้า
นานทีพูดถึงแกฉลาดนะเนี่ยอุ๊ยตายแล้วต้องทำโล่ให้ ใช่ครับป้าขา แล้วอย่างป้าเนี่ยนะ ถ้ายังมีแรงทำงานอยู่นะคะ ป้าก็สามารถสมัครต่อได้เลยค่ะ
ถูกต้อง ถ้าลาออกจากงานตอนอายุ 55 ปีเนี่ย แล้วก็ส่งเงินสมทบไปถึง 180 เดือนเนี่ย ก็เรียกว่าได้รับบำเหน็จไป
ใช่ครับ
เข้าใจป่ะ
แบบที่ป้าทวมได้รับอย่างเงี้ยนะครับ
แต่ถ้าอายุครบ 55 ปีแล้วเนี่ย ส่งเงินสมทบเกิน 180 เดือนเนี่ย ก็จะมีสิทธิรับเงินบำนาญใช่ไหมครับพี่
ถูกต้องฉลาดมาก โอ้ไอเตี้ยน้องรัก
เก่งจังเลย Perfect man
ป้าได้ประโยชน์มากเลยนะคะ จากประกันสังคมอ่ะ ทั้งสองแบบเลยป้าชอบมาก แต่ป้าอยากได้แบบที่มีบำนาญนะคะ ใช่
จะได้กิน
ว่านะ ป้านี่ก็ทำงานมาหลายปีแล้วนะ แต่ก็เอ๊ะหนูยังสงสัยอยู่ว่าทำไมป้าถึงส่งเงินไม่ครบ 180 เดือนละคะเนี่ยหนูไม่เข้าใจอ่ะ
โอ้โห ก็ตอนที่ป้าสาวๆนะ ป้าตกงาน ก็เลยกลับบ้านไปทำสวนสัก7-8 ปี แล้วก็ไม่ได้สมัครมาตรา 39 เอาไว้นะจ๊ะ แล้วก็ขาดเงินส่งด้วย ก็เลยได้เงินมานิดเดียวอ่ะ
ไม่เป็นไรนะคะ คุณป้าก็สามารถสมัครมาตรา 40 ได้นะคะ มีเลือกให้ตั้งหลายแบบ ป้าก็จะเลือกแบบเงินออมก็ได้นะคะ เลือกทางเลือกที่ 3 ไปเลยนะคะ 200 ได้100ค่ะ
โอ้แหมอย่างป้าเนี่ยนะเพิ่งจะอายุ 16 เอง
60
แหมเห็นหน้าเด็กก็นึกว่า 16 นะ อย่างป้าเนี่ยอายุ 60 แล้วยังไม่ถึง 65 เลย เลือกทางเลือกที่ 5 นี่แหละค่ะ โอเค สุดสบายใจค่ะ
เดือนเท่าไหร่คะ
ก็แค่เดือนละ 200 บาทเท่านั้นเองค่ะ
โอ้ย ดีจังเลย ก็ไปบ้านจะได้ไปบ้านเพื่อนๆ
200เองค่ะ
รอบบ้านกันแล้วเลย รอบบ้านรอบบ้านเลย
กินต่อดีกว่านะคะ
มาเร็วโอ้โห
ไม้
นี่
สมมติมันพังอะไรเช็คก็บอกกันด้วยแล้วกันเข้าใจปะ
แต่ฉัน
ก็ไปออกงาน
ก็มีความจริงที่เก็บไว้
เอ้ยคุณร้อนหรือร้อยได้
เป็นคนธรรมดา ฉันเจ็บ
อย่าลืมฉันอย่าลืมดูนะอย่าลืมฉัน ถ้าฉันมากก็ อิ่มนะ
คุณลุงหือครับ คิดอะไรอยู่ครับบนพึมพำพึมพำ
นี่เดินตามลุงหือมานะคะ คิดเรื่องในเรื่องของตัวเลขเนี่ยค่อนข้างเยอะมากเลยนะคะ ยังไงทุกคนเนี่ยช่วยกันคิดอีกครั้งได้ไหมคะเพราะว่าค่อนข้างจะสับสนเล็กน้อยอะค่ะ
ง่ายๆครับลุงหือถ้าส่งเงินสมทบมาแล้วเนี่ยไม่น้อยกว่า 180 เดือนหรือว่า 15 ปีครับ คิดเป็นอัตราร้อยละ 20 ของค่าเฉลี่ย 60 เดือนสุดท้ายครับลุงหือ คิดง่ายๆไม่น่ายาก
บำนาญก็รับไปเป็นเดือนๆตลอดชีวิตเลยใช่ไหมคะ แล้วก็จนกว่าลุงหือเนี่ยจะสิ้นลมหายใจ
ตายอะครับ
ตายอะ
แต่ถ้าจ่ายเงินสมทบเกิน 180 เดือนนะครับ ทางประกันสังคมจะบวกเพิ่มให้ร้อยละ 1.5 ของระยะเวลาที่จ่ายเงินสมทบทุก 12 เดือนนะครับ
ต้องครับ
เอาอย่างนี้คิดง่ายๆคิดง่ายเลยนะ อันนี้ง่ายสุดละง่ายสุดอ่ะ
ง่ายด้วย
สมมุตินะ 60 เดือนสุดท้ายเนี่ยนะ เรามี 10,000 บาทใช่ไหม
ครับ
เราก็คูณไป 20 แล้วก็หาร100
500
เฉลี่ยลุงเนี่ยนะก็จะได้บำนาญเดือนละ 2,000 บาท 2,000 บาท
20
แล้วถ้าลุงหือยังทำงานต่อไปอีก 4 ปี แสดงว่าลุงหือได้เพิ่มอีกร้อยละ 1.5 ด้วย
ก็เอา 1.5 คูณ 4
โอ๊ยเดี๋ยวก่อน
ก็เท่ากับ 6% ครับ
อ๋อ
มันดู
สองเหอะ 2,000
รู้คือครับ มันดูเหนื่อยมันดูยากนะครับไอตัวเลขอะไรพวกนี้มันดูคิดอะไรกันปวดหัวนะครับเอาง่ายๆครับถ้าส่งมาแล้วเนี่ยเกิน180เดือนนะครับก็คนที่ส่งมาก็จะได้ บวก ก็ได้เกินมาแสนกว่าบาท
โอ้โห คุณมะพูดเข้าท่าก่อน
ใช่ครับไม่ต้องคิดอะไรก็ได้แสนกว่าบาทครับลุงหือ
ผมนั่งอ่านภาษา เอกสารภาษาราชการผมมึนไปหมดเลยครับ
ใช่ครับ
ไม่เข้าใจครับพอคุณน้าพูดคำนี้เนี่ยผมเข้าใจขึ้นเยอะเลยครับ
คือเราคิดอะไรง่ายๆก็จะง่าย
ค่อยๆคิดครับลุงหือค่อยๆคิดครับยังไงยังไงลุงหือก็มีเงินใช้ตอนหลังเกษียณแน่นอนแหละครับ
ๆครับลุงหือเงินใช้แหละครับ ขอยืมตังค์หน่อยครับ อะไรครับ
ใช้เงินเฮียหมูหมดยังคะ
เฮียหมูเฮียหมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
เป็นประเด็นเป็นประเด็น
เดอะฮักอ่ะ
เฮียหมูเฮียหมีไม่ต้องสนใจครับไม่ต้องส่งไม่ต้องอะไรทั้งนั้นครับผมดูแลตัวเองได้
เอาอย่างนี้ไหมคะ ไม่ต้องใช้แล้วค่ะ
ไม่ละใจเอลิงเอลิงจะใช้ให้เขาอ่ะ
เปล่าหรอกค่ะ เนี่ยเอเดนจะได้บอกเฮียหมูว่าเอาลูกน้องมาเพิ่มอีก2 คนเพราะครั้งที่แล้วนะคะ เอเดนก็ ฟาดเรียบไปหมดแล้วค่ะครั้งนี้ได้คุณค่ะค่ะ
กินไม่กินไม่เป็นโอกาสเชียวนะ
เชื่อเถอะครับ ถ้ายกมาทั้งโค่นฮีโร่เนี่ยพิวว่าก็เสร็จหมดแล้วครับ
ผมว่านะครับเอลี่น่าจะไปอยู่ฮอลลีวูดนะครับ จะได้สร้างฮีโร่สายพันธุ์ใหม่
เป็นฮีโร่อะไรครับ
ก็เป็นตุ๊ดสายพันธุ์ใหม่ เอียริงถึกอึดกว่าแล้ว
โอ้โห
หลายกานะคะคุณหมา
เอาว่าลุงหือก็ค่อยๆคิดไป
เดี๋ยวผมคิด
แต่ก็ยังงงที่อะไรแสนกว่าบาท 1.5 คูณหาร
มันจะงงทำไมวะไอ้ที่เขาคิดอะคือ
1 จุดไอคิดสิคะ 1.5 คูณได้เลยคะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยเขาไม่ได้ใจก่อน หนึ่งเขาไม่ได้ใจจุดเนี่ยเป็นโยนทิ้งไปก่อนจุดนี้คือโยนทิ้งไปเลยสุดท้ายแล้วคือถ้าส่งมาเนี่ยเกิน180เนี่ยก็คือ110เดือนนะก็คือได้แสนกว่าบาท แต่หนึ่งเนี่ยไม่ต้องหยิบเก็บมานะ
แล้วจุดไปไหนอะ
ฮะ
จุดไปไหนคะ
จุดที่ไอ้บอลไงบอลจุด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 ไอ้บอลเอ้ยจากเคยทำนะบอลเอ้ยจุดจุดจุด
ผมไม่คิดต่อแล้วครับไปแล้วครับ
ผมคิดให้หมดแล้วครับผมว่าน่าจะมีลูกน้องนะเป็นลูกน้องเป็นลูกน้องตุ๊ดอ่ะตุ๊ดที่เป็นเด็กๆเนี่ยพวกเด็กหัวโปกอ่ะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเจ็ดหัวโปกขยโยกหลังพี่
ต้องส่งสมทบไปนี่
ไม่เหมือนมีอะไรมาตีหัวกูตลอดเวลา